ก็สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช 2567 เนาะวันนี้วันที่ 1 มกราคมนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาวัดท่าถนนนะครับ จะได้เป็นฤกษ์ดีเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้พามาไหว้พระนะครับ นี่คือโบสถ์หลวงพ่อเพชรนะครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะเป็นวันที่ 1นะครับ วันปีใหม่ใครก็มาขอพร มา ให้หลวงพ่อเพชร เริ่มต้นชีวิตที่ดีในวันปีใหม่นะครับ ก็กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ครับ โบสถ์หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรอยู่ข้างในนะครับประดิษฐานอยู่ด้านในนู่น โบสถ์เล็กนี่หลวงพ่อเพชรนะครับโบสถ์ใหญ่นี่เป็นพระประธานอยู่ข้างในนู่นนะครับ ผู้คนก็มากราบไหว้นะครับ <coughs> มากันเต็มเลยนะครับ ก็จะมี คำ เขาเรียกอะไรนะคาถานะครับ บทสวดคาถาไว้ข้างหน้าให้เราท่องนะเป็นป้ายดำๆนั่น เราก็สามารถที่จะใครที่สวดไม่เป็นก็เขามีให้อ่านนะครับเราก็สวดนะ3จบครับแล้วก็เข้าไปปิดทองหลังพระได้ข้างในนะครับ ข้างก็มีน้องมาดีดขิม ให้เราฟังด้วยนะครับ เปิดหมวกดีดขิม
จำคุณครูไม่ได้เหรอลูก
เราก็จะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ กลับมาดูดีๆนะครับรองเท้ายังอยู่ไหม เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ โหคนเยอะมากเลยครับวันนี้ ที่นี่มีถวายสังฆทานด้วยนะครับเนี่ยครับเราสามารถถวายสังฆทานให้หลวงพ่อมาถวาย นะครับ มีกระถางให้ นี่ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับบริการเลย ไม่ได้ขายนะครับแต่บริจาคแล้วก็หยิบไปได้เลยนะครับ
บริจาคลงตู้เลย
บริจาคลงตู้เลย ตรงนี้ก็เป็นพวกวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเพชรใครสนใจวัตถุมงคลก็มาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี CNC ด้วยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเพชรงามสง่านะครับ สวยมากเนาะ คือลอยน้ำมานะในประวัติศาสตร์ อุตรดิตถ์นะครับที่นี่คือวัดเตาหม้อสมัยก่อนเรียกวัดเตาหม้อนะตอนหลังมาเป็นวัดท่าถนนนะครับ ก็มีประวัติว่าหลวงพ่อเพชรนั้นลอยน้ำมานะครับ แล้วมาโผล่ที่ริมแม่น้ำนะครับ ชาวบ้านก็นำขึ้นมา ประดิษฐานที่นี่นะครับ สมเด็จร.5ก็มาเยือน ที่ริมน้ำนี่นะมาเสด็จ ลงที่นี่แล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อเพชรที่นี่ด้วยนะครับ ประวัติยาวครับผมก็ไม่ละเอียดนักนะครับผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อันนี้ผมฟังจากญาติผู้ใหญ่ผมเล่ามานะครับ ข้างในก็เย็นครับสดชื่นครับเป็นโบสถ์ขนาด เล็กครับกำลังดีเลยนะครับ ทำการบูรณะไปหลายครั้งแล้วนะครับ นี้เราก็จะเห็นว่ามี บุคคลสำคัญนะครับในการก่อตั้งวัดด้วยนะ นี่ครับ สวยงามครับหลวงพ่อเพชรครับ สวยงามจริงนะครับ โอเคครับ ไหว้พระครับท่านผู้ชม รุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญเจริญมีความสุขตลอดปีนะครับมีความสุขกันตลอดปีนะครับ FC โอ อุตรดิตถ์ขอให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จ ขอให้สมหวังทุกอย่างที่ท่านผู้ชม คิดหวังไว้นะครับ พาท่านผู้ชมมา
เอาน้ำมนต์ไปยังเอาไปไหน
นี่ครับมีหลวงพ่อมารับสังฆทานตรงนี้ด้วยเนาะ สำเร็จรูปเลยทีเดียวนะครับ เยอะคนเยอะนะครับ ท่านผู้ชมมาได้เนาะอยู่ริมน้ำครับตรงข้ามกับสถานีรถไฟอุตรดิตถ์เลยครับ ก็มาแวะ ไหว้พระได้นะครับ เยอะจริงๆคนเยอะมากเลยครับวันที่1 มกราคม 2567
เชิญหลวงพ่อจุก
เอาละ นี่ท่านผู้ชม คู่กับวัดมานานพี่คนนี้ นะครับผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว พี่เขาก็คอยช่วยเหลือวัดนะครับคอยทำนู่นทำนี่ทำความสะอาด และนี่คือโบสถ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชมที่ เป็นพระประธานไว้เวลางานบวช นะครับก็จะมางานแห่เทียนงานบวชเนี่ยมาตรงนี้นะครับ สวยไหมครับ สวยเนาะสวยมากนะครับ โบสถ์ขนาดใหญ่ สถานที่กว้างครับ แล้วก็ อีกไม่นานนี้ก็จะเป็นงานวัดท่าถนนแล้วนะครับเราใช้พื้นที่ตรงนู้นในการจัดงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจของสงฆ์แล้วก็จะเป็นการเวียนเทียนรอบวัดด้วย นะครับ ในเดือน อะไรผมจำไม่ได้มกรา กุมภา ประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้นะครับ ผู้คนก็มาทำงาน เอ้ย มาทำบุญ ที่วัดท่าถนนกันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ คงต้อง ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะแล้วเราจะพาไปชม วิถีชีวิตสิ่งของผู้คนอาหารของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานเราดูเนาะ แล้วก็ให้คนที่ไปทำงานต่างแดนนั้นได้รับชมด้วยนะครับ จะได้หายคิดถึงเนาะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ กับโออุตรดิตถ์สวัสดีครับ